ผัดไทยกุ้งสดนะครับผมจานนี้มาแบบ จานถาดโบราณเลยนะผม
ชื่อมันก็ไม่มงคลแล้วอะ
ขนมเบื้องชิ้นใหญ่มากนะ ถ่ายรูปได้นะครับตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะครับเอาไว้ให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ทุ่งนา ครับสวัสดีครับวันนี้เราพากันมาเที่ยวนะครับแล้วก็มากินด้วยนะครับ เป็นคลิป ชวนกินชวนเที่ยวนะวันนี้เรามากันที่ร้าน กินเตี๋ยวชมทุ่งนะครับผมหทัยราษฎร์22นะครับถนนหทัยราษฎร์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็วิ่งมาตามถนนหทัยราษฎร์เลยนะครับผมแล้วเลี้ยวเข้ามาในซอยหทัยราษฎร์22นะครับก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีทุ่งนา นะครับ ตอนแรกผมมาร้านนี้ครั้งแรกผมนึกว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เรียกว่าเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ดีกว่านะครับผมมีที่จอดรถมีที่นั่งกินชมทุ่งนี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะเดี๋ยวผมถอยหลังออกนิดนึง นี่ฮะ รถจอดเต็มเลยนะครับรถเก๋งนี่จอดกันแบบเยอะพอสมควรนะครับออกมา ชานกรุงเทพขนาดนี้นี่ก็ ถ้ารถเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับนี่นะครับ ทางเข้าร้านด้าน แรกที่เราเห็นนะครับ เข้าไปก็จะ มีทุกอย่างครับวัดอุณหภูมิมีโต๊ะนั่งเยอะมาก นี่นะครับ
Normal temperature.
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูที่เป็นซุ้มนั่งก่อนนะครับ เนี่ยซุ้มนั่งก็จะมีเยอะแยะนะครับ มีซุ้มนั่งด้านในด้านกลางด้านนอกนู้นนะครับ นี่นะครับ เดลิเวอรี่ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นร้านแบบ ทำเป็นแบบ ร้านขายของฝากของกินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาจะออกไปตรงที่นั่ง ริมทุ่งนะครับ ชมทุ่งกันด้วยกินก๋วยเตี๋ยวกันไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะคือจะเห็นข้างหน้าคือปากทางนะครับถนนหทัยราษฎร์22เนี่ยตรงนี้ครับก็จะเป็น ที่นั่งริงไซด์นะครับชมทุ่งจริงๆโดยแท้เลยนะครับ นั่งห้อยขาไปด้วยชมทุ่งนาไปด้วยนะครับบรรยากาศโล่งๆโปร่งๆนะครับ นี่นะครับ เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารกันแล้วก็วิวแบบนี้เลยนะครับชมทุ่ง360องศาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งห้อยขาอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่นั่งเขาเยอะนะครับแล้วก็ น่าจะ หลายสิบ โต๊ะนะครับ นี่ครับด้านในนี่ก็นั่งได้อีกเดี๋ยวเข้าไปดู นี่ครับซ้ายขวาเป็นที่นั่งหมดเลย สามารถที่จะ ยืนเช็คอินถ่ายรูปได้นะครับตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะครับเอาไว้ให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ด้านหลังก็จะเป็นฉาก backdrop ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ เรียกว่าถ้ามาช่วง แดดร่มลมตกนะครับ แดดไม่ร้อนมากนี่ก็น่าจะได้ ถ่ายรูปกัน เป็นหมู่คณะก็จะยิ่ง สนุกนะครับก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว นี่นะครับซ้ายขวาจะเป็นซุ้มให้นั่ง กันหมดเลยนะครับ ข้างในก็ร่มอย่างนี้นะครับ โปร่งๆแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยบรรยากาศดีครับเหมือนได้มาเที่ยวต่างจังหวัดเลย จริงๆตรงนี้มันก็ ชานกรุงเทพนะครับออกไปอีกนิดนึงก็จะ อีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้กรุงเทพออกไปนิดนึงก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นแปดริ้วแล้ว ถ้าย้อนกลับมาทางฝั่งสายไหมก็จะเป็นปทุมธานีแล้วนะครับ ของกินมีเยอะครับมีทุกอย่างเลย ของกินก็จะมีเยอะแยะนะครับมี ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวโบราณ เป็นอาหารตามสั่งก็มีนะครับพวกอาหารเป็นแบบจานนะครับ พวกผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับทอดมันพวกอาหารเป็นจานอาหารไทยนี่ก็ ครัวเขาใหญ่นะครับก็เป็นเหมือนกับ ร้านอาหารขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเมนูกันนะครับที่เราสั่งไป นี่นะครับอากาศ เขาจัดร้านแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแบบว่าก็เป็นแบบว่า เป็นไม้ๆครับเป็นเพิงๆแล้วก็ขึ้นโครงขึ้นมาแล้วก็โปร่งๆนะครับหลังคาสูงๆไม่ร้อนนะครับถึงขนาดตอนนี้แดดเปรี้ยงๆแล้วก็ อากาศก็ยังเย็นสบายอาจจะด้วยตอนนี้ เป็นช่วงเดือนธันวาอากาศมันเย็นอยู่แล้วด้วยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็มี ขนมเบื้องโบราณด้วยนะครับ ขนมเบื้องชิ้นใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็น ทุ่งนานะครับลงไปลุยทุ่งนา ขวามือที่เห็นนั่นคือถนนหทัยราษฎร์นะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็น นาข้าวนี่แหละ ซึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่กันได้อีกนานสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าทนไม่ไหวมีนายทุนกว้านซื้อไปก็จะเป็นหมู่บ้าน อีกไม่นานนี้นะครับ เพราะว่าโซนนี้หทัยราษฎร์นี่ก็ หมู่บ้านทยอยขึ้นกันเรื่อยๆแล้วนะครับผมลามมาจากสายไหมแล้วเพราะว่าถนนสายไหมนี่ แต่ก่อนก็จะเหมือนหทัยราษฎร์นะครับเป็นนาข้าวสองข้างทาง ก็โดน ซื้อที่เปลี่ยนเป็นหมู่บ้านกันไปเรื่อยๆนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาจนลามมาถึงหทัยราษฎร์แต่หทัยราษฎร์นี่ ยังมีที่โล่งเป็นนาข้าวอย่างนี้อยู่เยอะกว่านะครับตอนนี้สายไหมไม่มีแล้วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศถือว่าดีมากๆนะครับถ้าเกิดมาช่วงเช้าๆนะครับแดดอ่อนๆนะครับลมเย็นๆอย่างนี้นี่ดูบรรยากาศ ชาวนาชาวนานะครับทุ่งนาทุ่งนานาข้าวแบบนี้ โอเคครับ ฟ้าโปร่งมากวันนี้ เดี๋ยวชมทุ่งนี่ถนนหทัยราษฎร์ตรงนี้อยู่ขึ้นกับสน.นิมิตรใหม่นะครับ ออกมานิดนึงก็จะเป็น คลองสามวาหนองจอกอะไรไปแล้วนะครับ มาดูนะครับเมนูที่เราสั่งไปก็คือ เมนูผัดไทยกุ้งสดนะครับผมจานนี้มาแบบ จานถาดโบราณเลยนะผมเป็นผัดไทยโบราณนะครับหน้าตาแบบนี้ จานนี้ก็90 บาทครับ แล้วก็ขนมเบื้องเมื่อกี้ที่เราแวะไปดูที่ร้านเขานะครับถุงนี้นะครับขนาดนี้35 บาทครับน่ากินมาก นี่นะครับน้ำส้มนี่ก็ น้ำส้มแท้นะครับผม แก้วละ ขวดละ25 บาทนะครับ ราคาก็เหมาะสมกับ รสชาติและคุณภาพนะครับผมในนี้นะครับ
แต่น่าจะทำประกันไว้เยอะ คนระดับนี้เขาทำอยู่แล้ว ไม่น่าพลาด อืม อร่อยอร่อย ไม่น่าตั้งชื่อลูกแบบนั้นเลยไม่ดีเลย
ตั้งชื่อว่า
ใบคา คืออะไรใบคา คามันน่าตั้งเหรอ ชื่อมันก็ไม่มงคลแล้วอะ